เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ครับเราก็มาอยู่กับเซิร์ฟนี้สักแป๊บหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ก็เหรียญสตกแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็พิมพ์หาตีละ มานี่มาลองหาชิงดู แล้วก็มีคนเชิญมาแล้วครับ มาเดี๋ยวเราก็น่าจะได้เป็นนัวเลยครับวันนี้เนี่ยนี่มาละ ไป ไม่รู้ว่าในเซิร์ฟนี้คือจะมีหุ่นยนต์เปล่าแล้วก็เพิ่งมาไง แล้วก็ต้องลองหน่อยละ มา แต่ว่าถ้าฝั่งเรามีหุ่นยนต์อะไรก็ฝ่ายตรงข้ามมีหุ่นยนต์นี่คือเราก็น่าจะเล่นง่ายนะ แต่ไม่รู้ว่าทีมที่ผมได้มานี่คือจะมีเปล่า ไปครับตอนนี้ก็ฝั่งเราก็มีแค่รถคันนี้เนี่ย และเหมือนกับว่าตอนนี้ก็จะมีสองทีมนะ วันนี้ผมบอกเลยว่าเล่นยากชัวร์เพราะว่า มีคนที่ไม่มีชื่อด้วยเนี่ย แล้วก็รอเพื่อนเปิดครับเพื่อนเปิดนี่คือเราก็ค่อยตามแล้วกันนี่ มาตอนนี้ก็ airdrop ตกเลยนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าคนที่เหลือนี่คือจะไปยังไงเนี่ย
Nice.
แล้วก็มารอพร้อมแล้วกัน แต่ก็น่าจะมีแค่นี้ครับ วอร์มหน่อยแล้วกันเพราะว่าวันนี้ก็ยังไม่ได้เล่นเลยเข้าเกมมาก็จะมาชิงโดยเฉพาะเลยครับตอนนี้เนี่ย แล้วก็สุ่มตี้ได้มาก็แล้วก็จัดยาวๆ ผมว่าจะทำรถอีกคันปะ ว่าได้ใช่ครับแล้วก็รอแล้วกัน ไปครับลุย แล้วก็นำก่อนนะ แล้วตรงนี้มีนัวว่ะ เล่นกันหน้าบ้านเลยเฮ้ย โอ้ยและคนนี้เจ็บมากอ่ะแต่ก็รอดไป โอ้โหย ผมยิงนี่คือคนเดียวกันปะน่ะหรือว่าคนละคน แล้วก็ร่วงครับ แต่ก็ร่วงในบ้านนะ วะ โอ้โหและบอกเลยครับว่าตัวนี้คือแบบรู้สึกแบบแหลกมากอ่ะ นี่น่าจะเล่นยากครับวันนี้เนี่ย แล้วก็อุตส่าห์แบบมาขอหาชิงแต่ว่า แหลกอย่างนี้ก็ไม่รู้ว่าจะช่วยได้หรือเปล่านะ หน่วงจริงอ่ะแต่ได้ frame rate นี่คือ สามสิบ สี่สิบอ่ะ มันก็เกินไป ผมบอกเลยว่าเราก็น่าจะนั่งยาวอ่ะเพราะว่า ผมจะไปเปิดใครก่อนก็เปิดไม่ได้นะเดี๋ยวเปิดไปก็ยิงพวกเดียวกันเนี่ย แล้วก็รอให้เพื่อนเปิดก่อนเลย แล้วเสียงฮอก็โคตรดัง อ๋อ มันน่าจะมีแบบว่าให้เรากดแล้วก็ปิดเสียงฮออะไรอย่างงี้ ดังไปบางที โอ้ยมาละดูดิ ตอนนี้มีหุ่นยนต์มา จังหวะนี้ก็ต้องมีแบบคนไปดึงน้ำมันอะ ไม่งั้นก็เล่นยากนะ ออกไปก็ตุย ตรงนี้มีคนครับแต่เราก็ลงไปไม่ได้เนี่ย
Hi there.
นี่ มา ผมบอกเลยว่ายังไงก็ได้ครับตอนนี้เนี่ยเพราะว่าผมแค่นั่งอย่างเดียวไงแล้วก็ รอให้เพื่อนเปิดเลย เพื่อนนำครับไปไหนก็ไป เอาว่า แล้วรถเราอีกคันที่คือไล่ตามว่ะ อย่างนี้คือได้เล่นนะ เดี๋ยวมาเราจังหวะดีๆแล้วก็แล้วก็ยิงหุ่นยนต์ทิ้งเลย นี่ตอนนี้ถ้ายิงก็ยิงได้นะมันมีอีกคนอยู่เฮ้ยมาละ มาเข้าก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวตุย แล้วเซิร์ฟมันจะ lag อะไรขนาดนี้เนี่ยตอนนี้ก็ frame rate นี่คือสามสิบกว่านะดูดิอุ้ย เมื่อกี้นี่คือลงไปแปดเลยเกินไป อ๋อเล่นยากครับอย่างนี้เนี่ย แต่ก็เอาละ อะไรก็เพื่อนชนได้หนึ่ง มันก็ lag ไป frame rate ตกนี่คือเราก็เล่นยากเลย ผมว่าคนน่าจะเยอะนะเซิร์ฟนี้เนี่ยมันก็เลย lag นะ แบบว่าคนเยอะแล้วก็บ้านเยอะ แล้วหุ่นยนต์อยู่นี่ แล้วนี่ใครเนี่ย ให้เพื่อนเปิดก่อนแล้วกันครับไม่รู้ใคร เฮ้ย สวย แล้วก็ร่วงไป ผมจะเปิดก่อนนี่คือไม่รู้ว่าใครไง ตอนนี้ทำได้นี่คือตามอย่างเดียวครับ เพื่อนเปิดแล้วก็ตาม มาแล้วก็ได้มาแล้วหนึ่ง หุ่นยนต์ยิงได้ เอาดิ เดี๋ยวก็พังครับถ้าเรายิงเยอะๆอย่างนี้เนี่ย มาเดี๋ยวเข้ารถต่อ ตอนนี้หุ่นยนต์ก็จะไล่ไปอีกคันนะ มาแล้วเว้ย เอารถต่อครับ เอาดิแล้วดูมาไล่ยิงอ่ะ มันก็เกินไป แต่ก็ดีครับที่ตอนนี้ก็เห็นหุ่นยนต์แค่ตัวเดียวอะ โอ้ยเอาแล้วว่า แล้วดูดิ จังหวะนี้หายไปแล้วล้อหนึ่ง แล้วพังไปครับไม่น่าใช่เพื่อนเรานะ เห็นเพื่อนชนอย่างนี้เนี่ย โอ้ย ตอนนี้คือผมดูหลอดเลือดเลยถ้ารถใกล้พังแล้วก็โดดนะ แต่ก็ยังไหว วะจังหวะนี้คือเพื่อนซิ่งอ่ะ ขับยาว แต่ก็เกือบระเบิดเลยนะ เฮ้ย แล้วล้อนี่คือไม่ได้หายเหรอ เมื่อกี้นึกว่าหายไปล้อหนึ่งนะเห็นแบบข้างหน้ามันจมดินอะ แต่ก็ยังรอดอยู่ แต่ว่าเกือบพังเลย
Follow me.
แล้วข้างหลังมีคนใครเนี่ย จะเปิดก็ไม่ได้ครับ โอเค
Don't hit me. I'm on your side.
เมื่อกี้ผมขอเข้าแคลนนะนะแต่ก็เหมือนกับจะเต็มหรือว่าครูดาวอะไรนี่แหละแต่ก็ เล่นอย่างนี้นะครับแต่ก็เล่นได้อยู่ มา ตอนนี้หุ่นยนต์ข้างหน้าเรา ก็จะเอาครับเราก็จัดเลย แต่ว่าเรายิงไปเยอะมากอ่ะไม่พังสักทีหนึ่งอ่ะ นี่ ยิงหุ่นยนต์ก่อนแล้วกันโอ้ยมาละดูดิ อันนี้ไฟลุกแล้วครับเราเล่นง่ายแล้วทีนี้เนี่ย เอาดิ มาตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะโถมบ้างแล้วเพราะว่า อ่าหุ่นยนต์มันก็พังไปแล้วนะ แล้วตรงนี้ใครล้มเนี่ย หรือว่าเป็นเพื่อนหรือว่าใครแล้วก็ปล่อยไป มาแล้วก็คนในตี้เราก็ได้เหรียญไปแล้วครับ แล้วก็ร่วงป้าย โอเค แล้วนี่ใครบินมาดูดิยิงก็ยิงได้นะ แต่ก็รอดูก่อนโอเค อย่างนี้ก็จัดป้าย แต่ผมบอกเลยครับว่าตอนนี้นี่คือเล่นโคตรยากอะเพราะว่า ดูนี่ครับดู frame rate ผมนี่คือโคตรต่ำอะ มันน้อยไป โอ้โห ผมบอกเลยว่าถ้า frame rate น้อยนี่คือเราขยับแบบไม่ได้ดั่งใจอะ เราจะไปซ้ายนี่คือเรากดไปละแต่ว่า กว่าที่มันจะไปนี่คือมันก็ delay จัดอะ แต่ก็ข้างหน้าเราครับมีคน มาไม่รู้จะยิงได้เปล่านะ บอกเลยว่าคุมปืนนี่คือแบบยังคุมยากเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับเราก็ได้เหรียญละ โอ้ย โอ้โหเล่นดูดิ โอเคแล้วโดนอยู่นึกว่าจะไม่โดนละ เกินไป มา เฮ้ย เฮ้ย และมีเงาครับบนหัวชัวร์ โอ้โห แล้วก็มาละ บอกเลยว่าเราขยับยากอะ่ะ มันก็นี่คือขนาดเห็นเงาเลยนะ แต่จะเลื่อนไปดูข้างบนนี่คือยังทำไม่ได้เลย แล้วก็ ไปเราก็ตายมา แล้วก็สวยครับ เอาว่า แต่ก็ได้ปืนมาว่ะ เราได้ไปแก้มือละ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะยิงได้หรือเปล่า ในเซิร์ฟนี้ lag จริง ดู frame rate ผมตอนนี้คือขนาดคนน้อยนะแถวนี้เนี่ย ยังวิ่งกันแค่แบบ สองสาม คนและบ้านก็ไม่ค่อยมีเนี่ย แต่ frame rate นี่คือ สามสิบ กว่า เซิร์ฟ lag ไป มา เดี๋ยวไปยิงใหม่ครับตัวเมื่อกี้เนี่ย น่าจะยังอยู่ในนิวเคลียร์นะ
I'm on your side.
เดี๋ยวลงไปวัดเลยเพราะว่าตอนนี้เราก็ได้เหรียญมาละ เหลือก็ยิงเล่นเลย มาแล้วเว้ย แล้วก็คนเดียว แล้วก็ร่วงป้าย แล้วเซิร์ฟ lag ไปบางที มา อันนี้เห็นคน โอ้โห แล้วไกลเกินว่ะ damage ไม่ขึ้นเลย แต่ก็ยังโดนแค่นัดสองนัดเนี่ยก็ได้อยู่ วะ ไม่รู้ว่ายังมีคนให้เรายิงเปล่านะแถวนี้เนี่ย ไปครับ ผมว่าไม่น่าจะมีละ แล้วก็น่าจะได้นัวแค่นี้เนี่ย โฮ้ย แล้วก็ยังมี เราได้มา แล้วก็ร่วงป้าย ไปครับ เดี๋ยวเราก็ไปเก็บของนะ ตอนนี้จะอยู่ต่อก็เซิร์ฟมัน lag ไปอะ frame rate โคตรน้อย มาเล่นยากมากครับ แล้วก็แค่นี้ดีกว่า แล้วก็ได้ เอ็ม เจ็ด มา แล้วก็เสื้อเหล็ก สวยครับ
Follow me.
มาเก็บของครับ เดี๋ยวเราก็ไปละ แต่ก็ดีนะที่เราได้เหรียญมาเนี่ย เพราะว่า จากตอนแรกนี่คือเห็นหุ่นยนต์นี่คือก็อาจะเล่นยากเลยนะ แต่ก็ดีครับที่เรายิงพังเนี่ยก็เลยได้มา แล้วก็สวยเลย นี่ แล้วก็มีคนมานัวต่อนะ แต่ผมไปละ แล้วก็แหลกไป ขนาดจะเดินนี่คือยังยากเลย มา วันนี้ก็แค่นี้ดีกว่าครับ สำหรับเซิร์ฟนี้เนี่ย ผมก็มาช่วยแค่นี้ละ แล้วก็ได้มา เวลาก็เข้าไปหาเล่นใหม่ครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคนไปละ